สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ผมนายแว่นลงทุนเช่นเคยนะ ก็พอดีมีเพื่อนมาปรึกษานะครับ เรื่องชีวิตการเงินนะครับ ชีวิตการเงินก็จากคนต้นทุนไม่สูงนะ ต้นทุนต่ำนะครับ อ่ะทีนี้ผมขอเชิญชวนมาสมัคร Subscribe เป็น Member กันนะครับ ก็คือ ตอนนี้มี 42 ท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาสมัครกันนะครับ แล้วก็ เลี้ยงกาแฟนะครับ อาจจะแก้วละ 50 บาท หรือ 150 บาทแล้วแต่ท่านนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปนะครับ เพราะว่าผมพูดตรงว่าผมทำคลิปพวกนี้ก็ อย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วแล้วเนาะก็คือไม่ค่อยได้คือยังไม่ได้เงินนะครับสักบาทเลย แต่ว่าก็ทำเพื่อความสนุกนะครับทีนี้มีเพื่อน มาปรึกษานะครับว่า ตอนนี้เขามีเงินประมาณ 200,000 นะครับ เขาอยากได้ 4 ล้านใน 10 ปีทำได้ไหม นะครับ 4 ล้านใน 10 ปีนะ ก็พอดีเพื่อนผมคนนี้ก็ อายุก็ 49 แล้วนะครับ อายุ 49 แล้วนะ ก็ถือว่าสูงอายุแล้วล่ะเนาะทีนี้อีก 10 ปีเขาก็น่าจะประมาณสัก 59 นะเขาอยากจะแบบ เกษียณนะครับ แต่ว่าเขามีเงินเก็บประมาณ 200,000 นะครับ คือจริงๆอ่ะเขาก็มีเงินเก็บอยู่เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า 49ทำไมมีเงินเก็บแค่นี้ไม่ใช่นะ เพียงแต่เขาไปพลาด ท่าทำธุรกิจแล้วเสียหายนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับ ด้วยเงิน 200,000 นะครับ <coughs> ด้วยเงิน 200,000 ที่ได้แล้วก็ มีกำไรปีละ 200,000 นะครับ ซึ่งเขาก็ปรึกษาว่าเขาจะทำยังไงดีเนาะที่จะทำให้ชีวิตเขาเนี่ย เกษียณแล้วไม่ใช่เกษียณทุกข์นะครับ แต่เป็นเกษียณสุขนะ ทีนี้ผมก็มานั่งคิดดูนะว่า คือผมเองเนี่ย ก็เริ่มต้นด้วยเงินประมาณ 70,000 นะครับ เมื่อประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ โดยที่ว่าผมเนี่ยแต่งงานกับภรรยาเนี่ย ผมไม่เคย พาภรรยาไปเที่ยวต่างประเทศเลยสักครั้งเดียว แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยนะครับ ภรรยาผมต้องร้องไห้3 รอบ เพราะว่าผมประหยัดอดออมมากนะ เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ผมคิดว่าเราจะต้องมีให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปคิดว่า เราจะทำเงินให้มันงอกได้ยังไง เราต้องประหยัดเงินให้เป็นก่อนนะครับ ก็เรียกว่าผมเป็นคนประหยัดมากกันแล้วกันเนาะทีนี้ผมก็คุยกับเพื่อนว่าเป็นยังไงทำได้ไหมแบบประหยัดสุดๆเลย เขาบอกว่าสำหรับเขาอาจจะยากหน่อย เพราะว่าแฟนเขาเป็นคนชอบจับจ่ายนะ <laughs> ประมาณว่าเป็นของคือแฟนเขาจะอายุน้อยหน่อยนะเป็นของมันต้องมีอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าต้องกำจัดเรื่องเหล่านี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ การที่ว่าเราจะอดออมประหยัดเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่เริ่มทำนะครับ อีก10 ปีข้างหน้า เราแก่กว่านี้ นะ สมมุติว่าจะเกษียณสัก60ก็แล้วกันเนาะ เราแก่ไปกว่านี้อีกอะ่ะ แล้วเราจะทำยังไงอะเนาะไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ผมก็ลองเสนอหนทางให้เขาดูนะ ก็หนทางไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือใช้สูตรเดิมคือ future value เท่ากับ present value คูณ1บวก i กำลัง n นะครับ ก็เงินปัจจุบันให้เริ่ม 200,000 นะครับ ผลตอบแทนต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเขาจะเอา 4 ล้านใน 10 ปีนี่ใช่ไหม จำนวนปีเนี่ยที่ผมลอง run โมเดลแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลา 14 ปีนะครับ อันนี้เป็นเงินปันผลทบ ผมคิดว่าคือถ้าเขาเอาเงินไปซื้อหุ้นปันผลนะครับ แล้วเอาเงินปันผลเนี่ยกลับมาทบนะครับ ก็คือผลตอบแทนก็คือเพิ่มขึ้นอีก 5% นะ ก็กลายเป็น 1.25% เนี่ย จากอันนี้คือโจทย์นะผมตั้ง solution จากโจทย์นะครับ จากโจทย์ที่เขาให้มานะ บางคนบอกพี่ทำไม่ได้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  อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ อันนี้ผมตั้ง solution จากโจทย์ที่เขาให้มานะครับ โจทย์ที่เขาให้มาแบบนี้ผมก็ต้องนำเสนอเขาแบบนี้เนาะ ก็คือคุณจะต้องหาผลตอบแทน 20% แล้วจะต้องได้เงินปันผล 5% แล้วเอาเงินปันผลเนี่ยอย่าไปกินอย่าไปใช้ เอามาซื้อทบนะครับ เนี่ย run ออกมามันได้แบบเนี้ยนะจำนวนเนี่ย10 ปีไม่ได้ครับ ที่เขาต้องการ 10 ปีเนี่ยมันไม่ได้นะ มันต้อง 14 ปีนะครับ เพราะว่าเงินต้นเขาน้อยนี่ถูกไหม เงินในอนาคตเนี่ยก็คือจะ4 ล้าน 5นะครับ แล้วถ้าเขาได้เงินปันผลจาก4 ล้าน 5เนี่ยก็คือตกปีละประมาณ 200,000 กว่าบาท แล้วถ้าเขายังทำงานประจำ งานธุรกิจเขาเนี่ย ที่มีกำไรปีละ200,000เนี่ยเท่ากับว่าเขาก็จะได้ เงิน ใช้จ่ายทั้งหมด 400,000 กว่าบาทต่อปี แต่ถ้าเขาไม่เริ่มทำ อีก 10 ปีข้างหน้า ถ้าธุรกิจยังดีอยู่ เขาก็จะได้เงิน 200,000 กว่าบาทต่อปีเนี่ยแหละนะแต่ถ้าธุรกิจโต นะครับเขาก็จะได้เงินมากกว่านี้ ซึ่งถ้าถามว่าธุรกิจจะเป็นยังไง ก็ต้องไปปรึกษาคนที่เขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าผมเองอ่ะประสบความสำเร็จด้านหุ้นนะครับ ผมก็มีแนะนำด้านหุ้นนะครับ วิธีที่เขาจะรอดจากการเกษียณ แล้วมีเงินอย่างน้อยที่สุดประมาณ 4 ล้านเนี่ย มันมีถ้าถามคนลงทุนมันก็จะมีทางเนี้ยก็คือใช้ snowball effect นะครับมหัศจรรย์ในการทบต้นนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันดีกว่าไหมถ้าเรามีมากกว่านี้เท่าหนึ่งกระแสเงินสด ก็คือเงินปันผลจาก 4 ล้านกว่าบาทนะครับ ประมาณ 200,000 นะครับ กับเงินที่เขาทำมาหาได้ด้วยตัวเขาเองอีก 200,000 รวมเป็น 400,000 เนี่ย แต่ถ้าอีก 10 ปีข้างหน้ามันไม่ได้ แบบไหนมันดีกว่ากัน อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าไหมนะครับ คือถ้าเป็นคนโบราณเขาจะบอกอดเปรี้ยวไว้กินหวาน แต่คนยุคนี้บอกชอบกระจัดประหยัดทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเอาเงินอนาคตนะครับขีดเส้นใต้นะครับ มันเป็นเงินอนาคตนะครับ เงินอนาคต เงินอนาคตนะครับ มาใช้ไม่ใช่เงินปัจจุบันที่เรามีนะครับ จริงๆ ไม่ใช่เงินปัจจุบันที่เรามีจริงๆแบบเนี้ย แล้วเราก็จะกลายเป็นภาระของสังคมนะครับ ก็คือแก่ตัวแล้วไม่มีเงินนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราควรจะมีเงินประมาณนี้4 ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อให้ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างน้อยนี่ก็คือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ผมคิดว่าเราพึงมีนะ แล้วเราต้องทำด้วยตัวเราเองนะครับเราจะไปหวังพึ่ง อะไรอะรัฐบาล มันไม่ได้ครับ หรือไปด่ารัฐบาลว่าไม่ยอมทำให้มันใช่ไหมครับมันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะ หน้าที่ของเราทุกคนที่เราจะต้องทำด้วยตัวเราเองนะครับ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยอนาคต ก็ไม่มีนะครับอนาคตเราก็จะกลายเป็นคนแก่ที่ มีแต่หนี้อันนี้ยังดีว่าเพื่อนผมไม่มีหนี้นะ คือเขาเคลียร์หนี้จากการทำธุรกิจอะไรไปหมดละแต่เราคนที่เป็นหนี้อ่ะ ตอนเนี้ย สมมุติว่าเอาง่ายๆว่าเราวัดว่าเรามีสินทรัพย์แล้วเรา เป็นยังไงสมมุติว่าวันนี้เจ้านายละไล่คุณออกเลยอ่ะ ไอ้บ้านที่คุณมีรถที่คุณผ่อนเนี่ย มันก็หายไปกับตาเลยนะ มันเป็นมายานะครับ ใช่ไหมแต่บ้านเราซื้อผมเห็นด้วยนะเพราะว่าเราต้องมีที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยแต่รถเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อดีมากนะ แต่ถามว่า ถ้าเจ้านายไล่คุณออกเนี่ยคุณแทบล้มละลายเลยนะ ใช่ไหม ถามว่าทุกวันนี้คุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ นะครับแล้วคุณเอาเงินไปลงทุนให้งอกเงยหรือยัง นะอ่ะแต่ว่าตรงเนี้ยผลตอบแทนเนี่ยอาจจะดูเวอร์วังไปนะ ผมลองเปลี่ยนนะ แสดงว่าเงินต้นเนี่ย มันไม่พอแล้วล่ะเนาะผมให้เงินต้น 500,000 เลย อ่ะ ผ่านไป14ปีได้11ล้านนะเอา14ปีเท่าเดิมถ้าอย่างเงี้ยเราทำผลตอบแทนต่ำลงได้นะ เอาสัก 10% ต่อปี เนี่ยก็ได้3 ล้าน 5นะครับแล้วก็ซื้อทบเข้ามาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่เกือบ4ล้านถูกไหม ใช่ไหมครับก็คือแปลว่าอะไร แปลว่า โอกาสที่คุณจะสำเร็จอ่ะก็มีถ้าคุณ ตัวแปรมันมีไม่มากหรอกก็คือคุณจะต้อง ก็เรียกว่าไม่เพิ่มเงินต้นก็เพิ่มผลตอบแทน ถ้าเพิ่มผลเงินต้นผลตอบแทนไม่ได้ เอาทบต้นยังไม่พอคุณต้องเพิ่มจำนวนปีสมมติเพิ่มไป20ปี8ล้านละเกินละใช่ไหมฮะก็แสดงว่าตอนเราอายุ20ปีสำหรับเพื่อนผมคนนี้เขาก็อาจจะอายุประมาณเกือบ70แล้วอ่ะ ก็คือคนเริ่มต้นช้านะครับคนพลาดเราพลาดไงคือทำธุรกิจพลาด แล้วเราก็มาเริ่มต้นนะครับแล้วเราเริ่มต้นช้านะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับ ดีกว่าไม่ทำเนาะ เนี่ย นะครับ ผมว่า 200,000 เป็น4 ล้านใน10ปีเนี่ยถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้นะ อ่ะก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ คงจะเป็นประโยชน์ว่า สำหรับคนที่เขาบอกว่าทุนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือการเลือกหุ้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากหรอกเนาะเราเลือกหุ้นที่ดีมีปันผลแล้วก็ซื้ออาศัย คือเราไม่ได้เป็นคนเก่งซื้อหุ้นเด้งอะไรอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมฮะเราอาศัยว่าเราดูออกว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ดี แล้วเราจะลงทุนระยะยาวอย่างนั้นแหละนะครับ แล้วก็ซื้อทบไปเรื่อยๆ ใช้มหัศจรรย์ในการทบต้น สิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ที่ไอน์สไตน์ของโลกนะฮะที่ไอน์สไตน์เขาบอกไว้อะเนาะเขาเรียกว่ามหัศจรรย์ในการทบต้นนะครับเป็น พลังดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้คนไทยมีหนี้เยอะเหลือเกินนะ อย่าให้เป็นหนี้มากไปกว่านี้นะ อย่าไปสนใจอะไรต่างๆ ที่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเรามากเกินไปนะครับ สนใจชีวิตเราจะดีกว่านะครับ อย่างเช่นเรื่องอะไรต่างๆที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย มันไม่มีประโยชน์เชื่อผม นะ สิ่งที่มีประโยชน์ก็คือชีวิตเรานะครับ ชีวิตเราจะเกษียณยังไงนะครับ จะเกษียณแล้วเป็นคนมีเงิน หรือว่าเราจะเกษียณแบบ เรียกว่าอะไร อัตคัดขัดสนนะครับ ก็คือ ขึ้นอยู่กับวันนี้แล้วล่ะนะวันที่เราจะสตาร์ทวันนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ คลิปนี้ ก็เท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ